สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ กลับมาพบกับ KruAom เช่นเคยนะคะ วันนี้ KruAom มีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ verb to be นะคะมาให้เด็กๆได้รับชมรับฟังกัน verb to be ที่ว่านะคะมีอะไรบ้าง เด็กๆอาจจะคุ้นคำว่า verb to be นะคะที่เคยได้ยินมีอยู่ สาม ตัวก็คือคำว่า is am are นั่นเอง เอ๊ะแล้ว is am are verb to be สาม ตัวนี้ใช้ยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ ว่าด้วยเรื่องของ verb to be นะคะ ความหมายของ verb to be เด็กๆอาจจะยังไม่รู้ว่า verb to be เนี่ยมันมีหน้าที่ยังไงนะคะ verb to be คือคำกริยากลุ่มหนึ่งที่ใช้แสดงสถานะของคนสัตว์และสิ่งของนะคะ ซึ่งมีความหมายว่าเป็นอยู่คือ ซึ่งเมื่อกล่าวถึงเหตุการณ์ปัจจุบัน เราจะใช้ verb to be ที่มีอยู่ สาม ตัวด้วยกันได้แก่ is am แล้วก็ are นะคะ เรามาดูหลักการใช้ verb to be กันก่อนเลยนะคะว่า is am are เนี่ยมันใช้ยังไงบ้างนะคะอ่าเด็กๆดูตาม KruAom เลยนะคะ is เราจะใช้ตามหลังประธาน ที่เป็นประธานในประโยคได้แก่ he she it นะคะ เด็กๆทราบความหมายของ he she it กันดีอยู่แล้วเนาะ he she it นะคะ เขาเรียกว่าประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ ต่อไป am am นะคะ verb to be am เราจะใช้ตามหลังประธานที่เป็น I นะคะ I am นะคะ I ที่มีความหมายว่าฉันนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวที่สาม ตัวที่สามคือ verb to be are นะคะ verb to be are เราจะใช้ตามหลังประธาน you we they นะคะอ่าต่อไปเรามาดูนะคะคำอธิบายเพิ่มเติมกันนะคะคำอธิบายเพิ่มเติมเป็นยังไงบ้างคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ เรามาทำความรู้จักนะคะ อันแรกก็คือคำนามเอกพจน์นะคะคำนามเอกพจน์หรือ singular noun singular noun คืออะไร singular noun ก็คือคำนามที่มีหนึ่งจำนวน เราต้องใช้คู่กับ verb to be is นะคะอ่าเด็กๆอย่างงงนะคะคำนามเอกพจน์หรือคำนามที่มีหนึ่งจำนวนนะคะที่เป็นประธานในประโยค เราต้องใช้ verb to be is เท่านั้นนะคะ ต่อไป เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเด็กๆมาดูสองประโยคนี้นะคะ ประโยคแรกนะคะ a dog blah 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 black เด็กๆไม่ต้องไปสนใจด้านหลังนะคะ ให้เด็กๆสังเกตตัวที่อยู่หน้าประโยคนะคะ ว่าประธานในประโยคมันเป็นอะไรนะคะ หรือประโยคที่สองคือ Peter Peter blah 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 a doctor เอ๊เด็กๆสังเกตเห็นหรือยังคะว่า ประธานในประโยคคือส่วนที่อยู่ด้านหน้าของประโยคนั้น เป็นเอกพจน์หรือเปล่าอ่าเรามาดูต่อไปเลยค่ะ เราจะใช้กับอะไร ทั้งสองประโยคนี้ใช้กับ verb to be is นะคะประโยคที่หนึ่งได้แก่ a dog is black เด็กๆสังเกตนะคะ a dog is black และ Peter is a doctor ทั้ง a dog นะคะ แล้วก็ Peter สังเกตคำว่า a dog นะคะเมื่อมี a หรือ an นำหน้าคำศัพท์ตัวใดก็ตาม จะมีความหมายเป็นหนึ่งจำนวนนะคะหนึ่งจำนวน เพราะฉะนั้นเราจะต้องตามด้วย verb to be is ส่วนประโยคที่สอง Peter Peter เป็นชื่อคนนะคะ เป็นชื่อเฉพาะ Peter เด็กๆรู้อยู่แล้ว Peter นะคะ ถ้ากล่าวถึงคำนี้ Peter ก็หมายถึงชื่อคนแค่หนึ่งคนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตามด้วย verb to be is ค่ะเด็กๆเริ่มเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดู เอ๊เมื่อกี้มีคำนามเอกพจน์ต่อไป เรามาทำความรู้จักคำนามพหูพจน์นะคะ คำนามพหูพจน์หรือ plural noun ก็คือคำนามที่มีมากกว่าสองจำนวนขึ้นไป หรือหลายจำนวน เราจะต้องใช้คู่กับ verb to be are เด็กๆจำไว้นะคะคำนามพหูพจน์ หรือคำนามที่มีมากกว่าสองจำนวนหรือหลายจำนวน เราจะต้องใช้คู่กับ verb to be are นะคะ เรามาลองดูตัวอย่างประโยคค่ะ ตัวอย่างประโยคที่KruAomให้เด็กๆสังเกตนะคะ มีอยู่สองประโยคเด็กสังเกตนะคะ ประโยคแรก กรอบสีฟ้า elephants elephants ประโยคที่สอง Sam and Simon Sam and Simon เอ๊ะทั้งสองประโยคนี้ใช้กับ verb to be อะไรนะ ถูกต้องค่ะ ทั้งสองประโยคนี้เราจะตามด้วย verb to be are ทำไมถึงตามด้วย verb to be are ล่ะคะ ดูตามKruAomเลยนะคะ เด็กๆสังเกตประโยคแรกค่ะ ในกรอบสีฟ้า elephants elephants สังเกตคำว่า elephants มันมี s ต่อท้าย เติม s ต่อท้าย คำศัพท์คำใดก็ตามที่มีการเติม s ต่อท้าย เด็กๆ สามารถรู้ได้เลยทันทีว่าคำศัพท์นั้นมันต้องมีหลายจำนวนใช่ไหมคะ อย่างเช่นตัวอย่างประโยคนี้ elephants ก็หมายถึงช้างหลายตัว เอ๊ะถ้าช้างหลายตัวเราต้องใช้กับ are แน่นอน เพราะ are จะใช้กับคำนามที่มีหลายจำนวนใช่ไหมคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างประโยคที่สองนะคะ กรอบสีเหลือง Sam and Simon Sam and Simon Sam และ Simon เด็กๆสังเกตคำว่า and ค่ะ KruAomขอบอกทริคอีกอย่างหนึ่งนะคะว่า ถ้าเด็กๆสังเกตเห็นประธานในประโยคไหนก็ตาม ที่มีคำว่า and คั่นอยู่หรือเชื่อมอยู่ and แปลว่าและใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีคำว่าและ แสดงว่าในประโยคนั้นจะต้องมีประธานอยู่หลายจำนวนแน่นอนนะคะ ดังเช่นตัวอย่างประโยคนี้ก็คือ Sam and Simon ก็คือ Sam และ Simon มีสองคนค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้คู่กับ verb to be are เด็กๆเริ่มเข้าใจกันแล้วใช่ไหมเอ๊ะ เด็กๆ เมื่อกี้ is กับ are แล้ว am หายไปไหนคะ am KruAom เคยบอกไปแล้วต้นคลิปนะคะ ตอนอธิบายนะคะ หลักการใช้ verb to be am เราจะใช้กับประธานที่เป็น I เท่านั้นนะคะ I ที่แปลว่าตัวเราเอง แปลว่าฉันนั่นเองนะคะ เด็กๆจำไว้อย่าลืมนะคะ ต่อไปเราไปลองฝึกทำแบบฝึกหัดการใช้ verb to be is am are กันนะคะอ่าเด็กๆลองดูมีทั้งหมด สิบ ข้อ ให้เด็กๆลองสังเกตประธานก็คือตัวที่อยู่หน้าประโยคนะคะ KruAom ให้เวลาทำเด็กๆไปลองฝึกกันเลยค่ะ one two three let's go เด็กเสร็จกันแล้วใช่ไหมคะอ่าเด็กๆทำเรียบร้อยแล้วมาลองเช็คคำตอบของเรานะคะ มาลองเช็คคำตอบของเราว่า เอ๊ะเด็กๆเติมถูกหรือเปล่า ฟัง KruAom อธิบายนะคะ เด็กๆมาลองดูอ่าข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งเด็กๆสังเกตว่าประธานเป็น you ใช่ไหมคะ ประธานเป็น you อยู่ในหลักการที่ KruAom อธิบายแล้วนะคะ you เราใช้คู่กับ verb to be are. You are my teacher. You are my teacher. คุณคือคุณครูของหนูนะคะอ่าอันนี้ง่ายมาก ต่อไปไปดูข้อที่สองกัน เด็กๆสังเกตเห็นหรือยังว่าข้อที่สองประธานเป็นอะไรคะ ข้อที่สองประธานคือ I I ซึ่งแปลว่าฉัน KruAom เคยบอกย้ำไปแล้วนะคะ I เราจะใช้คู่กับ verb to be am. I am a student. ฉันเป็นนักเรียน ต่อไปมาดูข้อสามค่ะ ข้อสามอ๋อเด็กๆสังเกตข้อสามประธานคืออะไร ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกประธานคือ she she หมายถึงเขาผู้หญิงที่มีหนึ่งคนอ่าเป็นเอกพจน์ใช้คู่กับ verb to be is ค่ะ She is from Thailand นะคะ เขาผู้หญิงคนนั้นนะคะ ที่มีอยู่หนึ่งคนมาจากประเทศไทย ต่อไปข้อสี่ค่ะ ประธานคืออะไรคะ they ค่ะ ประธานเป็น they they แปลว่าพวกเขา เด็กๆฟังรู้ก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่า they พวกเขาหมายถึงหลายคนนะคะ จะใช้อะไรคะ verb to be are แน่นอนค่ะ They are on the beach. They are on the beach นะคะ ต่อไปข้อห้าค่ะ ประธานคืออะไรเอ่ย เด็กๆอ่านออกไหมคะ ประธานคือ we ค่ะ we แปลว่าพวกเราอ่าพวกเราก็หลายคนเช่นกัน ใช้ verb to be are ค่ะ We are friends. We are friends. พวกเราคือเพื่อนกันอ่าอันนี้คือความหมายของประโยคนี้นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่หกค่ะ ประธานคืออะไรคะในประโยคนี้ ประธานคือ he he ใช้คู่กับ verb to be is แน่นอน อันนี้โอ้ง่ายมากเลยค่ะ He is my father. He is my father. เขาผู้ชายคนนั้นคือพ่อของฉันเองนะคะ ต่อไปข้อเจ็ดค่ะ ประธานคือ it โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าประธานเป็น it it จะหมายถึงคนหรือสัตว์นะคะ ที่มีอยู่หนึ่งจำนวนใช่ไหมลูกนะคะ It is a cat. It is a cat. It ใช้คู่กับ verb to be is แน่นอน เพราะหมายถึงหนึ่งจำนวนนะคะอ่าเด็กๆมาดูข้อ แปด ต่อนะคะ ข้อ แปด มันบอกว่า a boy is tall. A boy is tall. อ่า a boy หมายถึงเด็กผู้ชายหนึ่งคนค่ะ เด็กๆสังเกตอ่ะ มันอยู่หน้าคำศัพท์นะคะ a boy เด็กผู้ชายหนึ่งคนนะคะ ใช้คู่กับ verb to be is แน่นอนค่ะ ต่อไปข้อ เก้า โอ้ง่ายมาก ข้อ เก้า เป็นการย้ำซ้ำทวนให้เด็กอีกรอบนึงนะคะ ประธานเป็น I I ใช้คู่กับ verb to be am นะคะ เท่านั้น am ไม่ใช้กับประธานตัวอื่นนะคะ am รัก I คนเดียวนะคะอ่า I am นะคะ ต่อไปข้อ สิบ ค่ะ ประธานเป็น she she ใช้ is แน่นอนอ่า KruAom คิดว่าเด็กๆทำถูกทุกข้อแน่นอนนะคะอ่าทีนี้ต่อไปนะคะ KruAom มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วย ซึ่งเพลงนี้นะคะมีชื่อว่าเพลง Verb to be อ่าจะเป็นทำนองทรงอย่างแบดไหนใครร้องทรงอย่างแบดได้บ้างยกมือขึ้น โอ้โห น่าจะร้องกันได้ทุกคนเลยนะคะอ่ะให้เด็กๆมาฝึกร้องตาม KruAom นะคะอ่ะไปพร้อมกันเลย one two go let's go. He she it ใช้กับ is you we they ใช้กับ are ซ้ำหนึ่งรอบนะคะ He she it ใช้กับ is you we they ใช้กับ are I ก็ใช้กับ am กับ am verb to be มีสามตัวจำไว้นะเจ้าพวกหนุ่ม bad boy อ่าทีนี้เรามาลองร้องพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆอ่าร้องตาม KruAom ไปพร้อมกันเลย one two go. He she it ใช้กับ is you we they ใช้กับ are He she it ใช้กับ is you we they ใช้กับ are I ก็ใช้กับ am กับ am verb to be มีสามตัวจำไว้นะเจ้าพวกหนุ่ม bad boy เด็กๆไปลองฝึกร้องเพลงนี้กันนะคะ คุณ KruAom ก็พยายามตั้งใจที่จะร้องให้เด็กๆนะคะ เพื่อเป็นการให้เด็กๆฝึกฝนตัวเองแล้วก็จดจำได้ง่ายมากขึ้นนะคะอ่าต่อไปมาดูสุดท้ายเลยเป็นสรุปการใช้ verb to be ที่ KruAom พูดไปเมื่อกี้นะคะอ่าเด็กๆมาลองดูนะคะ He she it ใช้กับ is อ่ายังยังไม่ลืมนะคะยังไม่ลืมเพลง I ใช้กับ am ค่ะ You we they ใช้คู่กับ are โอเค เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ KruAom หวังว่าเด็กๆนะคะ จะได้รับความรู้นะคะในคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังนะคะ แล้วเด็กๆมาติดตามคลิปต่อไปของ KruAom นะคะ บ๊ายบาย